สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับสกลนครของแท้ตัวจริงครับต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของสถานที่และต้องขอขอบพระคุณนะครับบรรยากาศดีๆเช่นนี้เนี่ยนะฮะเราได้มีโอกาสรู้จักกับทางบุคคลท่านหนึ่งที่สำคัญมากเมื่อวานเรามีโอกาสสัมภาษณ์ไปแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่พวกเราได้มารังสรรค์ผลงานดีๆเกี่ยวเรื่องของสังคม เกี่ยวเรื่องการพัฒนาบุคลากร แล้วก็เป็นการพัฒนาทุนมนุษย์สู่ความยั่งยืนด้วยความสุขด้วยนะครับองค์การนั้นคือเป็นองค์การโรงงานผลิตน้ำแข็งนะครับเมื่อวานนี้คงสัมผัสแล้วใช่ไหมครับของกลุ่มตยางคนนท์นะครับคุณต้อมเป็นคนที่น่ารักมากนะครับบางสิ่งบางอย่างนี่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้นั้นพยายามผลักดันสู่สังคม แล้วก็เป็นธีมเดียวกับทางสถานีทุนมนุษย์เป็นธีมเดียวกับทางรายการของเรานะครับที่พยายามอยากจะรังสรรค์คนเก่งคนดีสู่สังคม เดี๋ยวท่านผู้ชมเราติดตามนะครับว่าบทสัมภาษณ์ของพวกเรานั้นกับทางคุณต้อมซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของกลุ่มโรงงานนี้ทำยังไง แล้วเห็นความรู้สึกกับความแท้จริงของผู้ชายคนนี้นะครับว่าเขาพยายามจะรังสรรค์ผลงานไม่ใช่เฉพาะกำไรอย่างเดียวเท่านั้น แต่สำคัญยิ่งคือกลับคืนสู่สังคมเช่นไรด้วยนะครับ สักช่วงหนึ่งเราเจอกับบทความแล้วก็เจอกับ VTR ที่เราถ่ายทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สักครู่ครับ